ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างโต๊ะแบบใหม่กันนะทุกคนพวกโต๊ะทำงานอะไรพวกนี้นะครับสำหรับ patch ที่มาล่าสุดเลยนะครับทุกคนว่ามันมีโต๊ะอะไรมาบ้างนะครับก็มาดูกันเลยนะทุกคนอย่างแรกเลยก็นี่เลยทุกคนเป็นโต๊ะทำงานเหยื่อล่อนะครับก็ใช้ไม้8นะครับจะก็ใช้แท่งดีบุกอีก5นะครับผมเราก็กดมาเลยทุกคนนี่ได้มาแล้ว1อันนะครับ ต่อมามีอะไรอีกไหมตรงโต๊ะนี้ ไม่น่ามีเนาะโต๊ะนี้ก็ จะเป็นโต๊ะทำงานเรือนะครับกับโต๊ะทำงานออกทารีนนะครับผมอันนี้ต้องใช้แผ่นไม้ปะการังด้วยนะแล้วก็แท่ง scarlet แล้วก็แท่งออกทารีนด้วยนะทุกคนค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้โต๊ะทำงานเรือก็ใช้แค่แผ่นไม้ธรรมดานะแล้วก็แท่ง scarlet นะครับผมตอนนี้แท่งออกทารีนของผมเนี่ยรู้สึกได้แค่22ชิ้นเองนะครับโอเคไม่เป็นไรก็อันนี้เอาไว้ก่อนนะ2โต๊ะนี้นะ2โต๊ะไหนวะนี่2โต๊ะนี้นะครับเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกโต๊ะหนึ่งนะครับทางนี้เลยทุกคน นี่โต๊ะนี้นะครับผม เป็นโต๊ะเลื่อยนั่นเองนะครับผมน่าจะไว้ทำแผ่นไม้ต่างๆนะผมคิดว่านะครับผมใช้ไม้8นะครับแท่งทองแดง5แท่งเหล็ก5นะครับกดไปเลย1อันชึบนี่ตอนนี้เราก็จะได้2โต๊ะนะแต่เราไปดูกันนะครับว่าเขาสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะครับผม ผมจะไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค วางเลยนี่ ชึบเหยื่อล่อมาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ แท่ง เอ้ยไม่ใช่แท่งโต๊ะเลื่อย <laughs> แท่งกันเลยล่ะอันนี้รู้สึกอะไรเนี่ย สิ่งก่อสร้างต้องการอ๋อต้องการไฟฟ้าด้วยนะทุกคน ไอโต๊ะไม้นี่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้เป็น เหยื่อล่อนะน่าจะเป็นเหยื่อตกปลานะครับเหยื่อรสเผ็ดนะครับผม ใช้อะไรเนี่ย เหยื่อล่อปรุงรสพิเศษนะครับดึงดูดปลาได้เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้ดึงดูดปลาได้เร็วขึ้นอยู่ที่ 9% นะครับอันนี้รสหวานจะมีอยู่ 10% นะครับผม แล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะมี เหยื่อส่องสว่าง เมื่อตกปลามีโอกาส 10% ที่จะได้รับของมีค่าหรือไอเทมอื่นๆที่ไม่ใช่ปลานะครับ เอาไว้หาของนะที่ไม่ใช่หาปลานะครับต่อมาก็เป็นเหยื่อเหนียวหนึบนะครับผมมีโอกาสติดเบ็ดเนี่ยพร้อมดึงใกล้ขึ้น 7% นะครับ อันนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็ของแต่ละอย่างก็ใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันไปนะครับผมแต่ว่าใช้วัตถุดิบ ที่ไม่เยอะมากนะอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวผมต้องทุบเจ้าสองอันนี้ไปก่อนนะ ต้องไปหาไฟก่อนนะทุกคน อ๋อนี่ไงทุกคนได้แล้ว มันต้องไปวางไปข้างๆนะครับ ไปข้างๆอย่างเงี้ยโอเคผมลองทำดูนะเอาไม้ปะการังใส่ชึบนี่ โอ้โห เครื่องหมุนเครื่องหมุน ตัดนะครับจืดจืด โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันตัดได้จำนวนที่เราต้องการนะครับ แล้วผมก็จะไปทำเจ้านี่เลยนะครับทุกคน อยู่ไหนวะ เจ้านี่นะครับ เป็นโต๊ะทำงานเรือนะครับผม แล้วก็ อีกอันนึงเป็นโต๊ะทำงานออกทารีนะครับผม เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขออนุญาตเตรียมของสักครู่หนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงผมตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม มาเจอกันอีกทีตอนที่ของครบแล้วนะครับผม โอเค ถ้างั้นก็เจอกันครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับทำเครื่องตัดไม้นะ <laughs> ประมาณ 4 เครื่องนะครับผม ก็เราสามารถวางในรูปแบบแบบนี้ได้เลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องชิดเครื่องปั่นไฟฟ้าแค่แบบว่าหลายๆเครื่องก็ได้นะ แค่ชิดเครื่องเดียวนะครับ ไฟมันก็ไหลไปหาเครื่องอื่นได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ทีนี้ผมจะเก็บผลผลิตแล้ว นี่ ได้มา เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะตัดเร็วอยู่นะไม้อะ ไม่เก็บมาเลย ตอนนี้ก็จะได้ ไม้แผ่นไม้นะครับ อยู่พอสมควรนะ น่าจะทำโต๊ะได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม โต๊ะของเราอยู่ไหนนะ โต๊ะ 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 อยู่นี่ นี่ไง ได้แล้ว เป็นโต๊ะทำงานเรือนะครับผม เอามา1อัน นี่ แล้วก็อีก1อันต้องใช้ นี่เลย โอ้โห เกือบไม่พอเนี่ย ออกทารีนนะครับ แท่งออกทารีนด้วยนะ นี่ โต๊ะอันนี้อยากได้มากนะครับผม เยี่ยมไปเลย ตอนนี้โต๊ะที่เราทำได้ ผมคิดว่านะ ในความคิดผมนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ เป็นโต๊ะแบบใหม่นะ ที่สามารถทำได้ในตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอา โต๊ะอันนี้มาด้วยนะครับ นี่ ยืมตัวหน่อย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็จะมีอยู่4โต๊ะนะทุกคน นี่เลยนะครับผม แต่เราไปวาง ดูกันนะครับผมว่าแต่ละโต๊ะทำอะไรได้บ้างนะ วางตรงไหนดีวะเนี่ย เต็มหมดทุกที่เลยทุกคน วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ มา อันนี้เป็น โต๊ะทำงานนะครับผม อันนี้เป็นโต๊ะเลื่อยที่เราดูกันเมื่อกี้ เอ้ย อันนี้โต๊ะเหยื่อ โต๊ะเลื่อยอยู่นี่ นี่โต๊ะเลื่อย อันนี้เป็นโต๊ะทำงานเรือนะครับ โอ้ใช้2ช่องเลยนะในการทำนะครับ โอเค 2 อันนี้เรารู้เนาะที่เราบอกกันตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ต่อมาก็เป็นโต๊ะทำงานเรือก่อนแล้วกันนะครับ ว้าว เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเรือปกตินะครับผม ใช้แผ่นไม้ 80 แท่งสกาเลต แล้วก็ชิ้นส่วนจักรกลด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น spitter นะครับผม spitter <laughs> ใช้แผ่นไม้ปะการัง 200 นะ แท่งออกทารีน 120 แท่งทอง 50 นะครับผม ชิ้นส่วนจักรกลอีก 30 นะครับผม คือผมคิดว่านะ ไม่ใช่คิดว่าหรอก รายละเอียดมันบอกอยู่นะว่า เอาไว้สำหรับเดินทางบนผืนน้ำได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเร็วกว่าเรือธรรมดา น่าจะประมาณนั้นนะครับผม เจ้านี่เนาะ spitter เนี่ยเนาะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม โอเค ต่อมาก็เป็น โต๊ะประดิษฐ์ของเรานั่นเองนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นกำแพงปะการังนะทุกคน ใช้กำแพงหินปูน แผ่นไม้ปะการังนะครับ ในการทำเนาะ อันนี้เป็นพื้นปะการัง ใช้แผ่นไม้ปะการัง สะพานปะการัง หูสวยจัดเลยอะ ใช้แผ่นไม้ปะการังเหมือนกันนะครับ พื้นส่องสว่างทุกคน ลองทำดูนะ เอามาสัก4อันก่อนแล้วกัน เป็นอันนี้ก็เป็นประตูเป็นรั้วเนาะเป็นรั้วปะการังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็โอ้อันนี้เป็นโต๊ะทำงานอัญมณีเชี่ยวชาญนะทุกคน ใช้แผ่นไม้ปะการังแล้วก็แท่นออกทารีนนะครับผมแล้วก็ใช้แท่งทองด้วยนะรู้สึกว่าแท่งออกทารีนนี่ผมต้องไปหาต่อนะแสดงว่าเราสามารถทำโต๊ะได้อีกกันเนี่ย แล้วก็เป็นทั่งออกทารีนนะครับผมใช้ทั่งออกทารีน15ชิ้นเหมือนกันนะครับ โอ้ตรงนี้ทุกคนเพิ่งเห็น ขวานเจาะออกทารีนทุกคน คือมี damage การขุดอยู่ที่403นะ ตอนนี้ damage ขุดขวานเจาะโบราณของเราอยู่ที่354นะครับแสดงว่าอันนี้โหดกว่าเยอะเลยนะทุกคน <laughs> แล้วก็มีพวกออกทารีนอันนี้นะครับมีดาบออกทารีนนะครับผม damage อยู่ที่165ถึง201นะ ดาบของเราอยู่ที่204นะดาบเราก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ มีกระเป๋าแบบใหม่ด้วยนะครับผม ก็เพิ่มกระเป๋าเพิ่มสล็อตการเก็บของเนี่ยอยู่ที่20นะครับแล้วก็เพิ่มความส่องสว่างเพิ่มเกราะให้ด้วยนะแต่เรามาดู กระเป๋าแล้วก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เพิ่มแค่15ช่องเท่านั้นนะครับผมแสดงว่าอันนี้เจ๋งกว่าแน่นอนนะทุกคน แล้วก็มีคันเบ็ดแบบใหม่นะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม damage การตกปลามากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม ของใหม่เยอะมากเลยทุกคนโคตรดีอันนี้แหละ ไฮไลท์ ประตูมิติทุกคน teleport ไปยังประตูมิติอื่นๆที่วางไว้หลังจากวางแล้วจะใช้เวลาชาร์จ20นาที จึงใช้งานได้อ๋อก็คือทุกๆ20นาทีถึงจะใช้งานได้นั่นเองนะครับ โหใช้อะไรบ้างเนี่ยแท่งทองแดงแท่งเหล็กแท่งออกทารีนอย่างละ100นะครับใช้แผ่นไม้ปะการัง200ชิ้นส่วนจากคน20อัญมณีโบราณอีก30ก็ของก็หาได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะก็น่าจะทำได้กันอยู่นะครับผมเฮ้ยเจ๋งอะอยากได้มากอันนี้ <laughs> โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมาให้ดูนะครับว่าโต๊ะที่เราสามารถทำได้เลยเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ4โต๊ะนะครับที่สามารถทำได้เลยนะทีนี้พอเราทำ4ตัวนี้แล้วเนี่ยแล้วเราทำโต๊ะใหม่โต๊ะเครื่องมือตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถทำโต๊ะทำงานอัญมณีได้อีกนะครับผม ทุกคนครับเมื่อกี้ผมได้ไปฟาร์มมานะทุกคนเพราะว่า ผมจะทำเจ้านี่นะครับเจ้าโต๊ะทำงานอัญมณีเชี่ยวชาญใช่ไหมทุกคนแล้วทีนี้ <laughs> มันมีเจ้านี่โผล่มาทุกคนนี่ผมได้ figure ปีศาจหนวดมาเฉยเลยทุกคนคือต้องบอกกันนะว่าไอ้ figure แบบปีศาจหนวดเนี่ยใน biome ของ พิษอะ biome เชื้อราคือผมอยากได้มากๆนะแต่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีนะแล้วอยู่ๆผมตีเจ้า figure เอ้ยไม่ใช่ figure <laughs> ผมตีเจ้าหนวดทะเลอยู่อะแล้วมันก็ได้เจ้าหนวดทะเลมาเฉยเลยนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรโชคดีเลยผมอะเนี่ย นี่วางให้โชว์ วางโชว์ให้ดูนี่เป็นไงเท่ไหม โอ้โห อยู่ๆก็ได้เฉยนะทุกคน มาทุกคนเราไปทำเจ้าโต๊ะนี้กันดีกว่านะครับ เป็นโต๊ะทำงานอัญมณีเชี่ยวชาญนะครับผม ตอนนี้ผมก็เอาทรัพยากรที่ต้องใช้เนี่ยมาครบแล้วนะครับ ถ้างั้นก็ทำกันเลย นี่ มาดูกันครับผม วางไว้ตรงไหนดี วางไว้สักตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ มาดูกันมีอะไรบ้าง โอ้โห อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ อันแรกนะครับ เป็นเครื่องรางปะการังนะครับผม ความเร็วเรือเพิ่มขึ้น 11% นะครับ อันนี้น่าจะไว้ใส่กับเรือนะ ตอนที่นั่งเรืออะไรอย่างนี้นะครับ ใส่กับตัวไว้นะครับ ต่อมาเป็นสร้อยคอก้อนสกาเลตนะครับผม ใช้แท่งสกาเลตประมาณ 35 แท่งนะครับผม ก่อเพิ่มขึ้น 19 แต้มนะ ต่อมาก็เป็นสร้อยคอออกทารีนนะครับผม ใช้แท่งออกทารีน แล้วก็อัญมณีโบราณนะครับผม ความเร็วในการโจมตีระยะประชิด และระยะไกลเพิ่มขึ้นอีก 5.8% นะครับ ต่อมาเป็นแหวนแม่เหล็กนะครับผม เพิ่มรัศมีการหยิบ 108% นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ ก็คือจะหยิบได้ไกลมากขึ้นประมาณนั้นนะครับผม ใช้แท่งเหล็กในการทำนะครับ ต่อมาเป็นแหวนหนามทองคำ เพิ่มโอกาส critical บวก 6% damage หนามบวกอีก 11% นะครับผม โอ้โห หายากนะเนี่ย damage หนามอะ ก็ใช้แท่งเหล็กนะครับ อยู่ที่ 10 อัน แล้วก็แท่งทอง 25 แท่งนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแหวนออกทารีนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีทั้งระยะใกล้และไกลนะครับ อยู่ที่ 2.9% นะครับผม ใช้แท่งออกทารีนะครับ แล้วก็อัญมณีโบราณเช่นเคยนะครับผม อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่ได้ขัดเงานะ ถ้าเกิดขัดเงาเนี่ยน่าจะมีโบนัสอะไรสักอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับผม โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำโต๊ะทำงานใหม่นะ ต้องขอย้ำว่าเป็นโต๊ะนะทุกคน เป็นโต๊ะทำงานอันใหม่นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 โต๊ะนะครับ โผล่ขึ้นมาอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ จากโต๊ะอันนี้เนาะ โต๊ะทำงานของออกทารีนนั่นเองนะครับผม เป็นโต๊ะ ทำจิวเวลรี่อ่ะ <laughs> ทำพวกของสวมใส่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละโต๊ะก็จะมีไอเทมแปลกๆ ใหม่ๆเข้ามาเยอะมากนะทุกคน ก็อย่างเช่นการตกปลาเนาะ ก็จะมีเหยื่อเข้ามาใหม่นะครับ อย่างไม้ก็จะมีการตัดไม้เข้ามานะครับผม แล้วก็มีการทำเรือนะครับ มีเครื่องประดับใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีอาวุธใหม่ๆ กระเป๋าใหม่ๆ แล้วก็มีประตูวาร์ปนะครับ <laughs> มีพวกการตกแต่งแบบใหม่ด้วยนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปนี้ก็ต้องจากกันไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม